สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าทางช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะก็สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อหรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศเนาะพี่น้องก็สาวบิวก็ขอกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็อากาศดีเนาะพี่น้องแดดอยู่แต่ก็ลมมีลมเนาะก็คือสิเย็นอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หลายมื้อมาก็ถึงว่าร้อนพี่น้องอยู่ก็บ่อยากได้เนาะน้ำหนองสาวบิวก็จนบกพี่น้องเอ้ยบกแห้งปีนี้เนาะปีกายนี่ก็บกแห้งคือกันพี่น้องเพราะว่าแต่ละปีน่ะน้ำบ่เคยเต็มหนองหั้นแหละเนาะเพราะว่ามันบ่มีบ่อนเข้าพี่น้อง ก็เลยสาวบิวอั่นให้เพิ่นมาดุดออกให้พี่น้องเพื่อให้น้ำอ่าทางนอกน่ะเข้ามาหนองแล้วก็ ให้ปลาออกไปหลิ้นนั่นล่ะทุกคนเลย สาวบิวก็ให้เพิ่นมาดุดออกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่เมื่อไร่เมื่อนาเนาะ <coughs> เจ็บคอพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องทางอเมริกาเพิ่นก็ส่งเงินมาให้สาวบิวอะ เมื่อวานนี้เนาะก็ห้าร้อยยูห้าร้อยเหรียญเนาะพี่น้องก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นสมความเพิ่นปรารถนาเด้อการเงินการงานเพิ่นก็ให้ อ่าลุล่วงตลอด ปีเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นฝากมาให้สาวบิวค่ะไปซื้อหัวอาหารหมูหั้นแหละหัวอาหารหมูสาวบิวก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องก็พอดีเมื่อวานนี้สาวบิวน่ะเข้าในเมืองเข้าไปซื้อหัวอาหารหั้นแหละ พอดีซื้อมาซาวกระสอบพี่น้อง ให้มันกุ้มเดือนนั่นแหละเนาะเพราะว่าเดือนหนึ่งสาวบิวไล่แล้วมันตกเดือนละ ซาวสอบเนาะพี่น้องหมูสาวบิวสิบโตหั้นเนาะ ก็ ขังไว้คือเก่าแหละพี่น้องปกติก็หลายคนเพิ่นก็ให้สาวบิว เอ่อเกลือเนาะพี่น้องเกลือเป็นเกลือเป็นยามบางคนก็มักว่าเกลือตลอดเนาะพี่น้องหลายคนเพิ่นก็ว่าสาวบิวเลี้ยงหมูถ้าเลี้ยงบ่เป็นน่ะก็ลุบเด้อเพิ่นว่าสาวบิวก็บ่ฮู้ว่าสิลุบหรือสิได้พี่น้องเพราะว่าสาวบิวก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะที่เลี้ยง หมูพันธุ์เนาะพี่น้องก็ลองเลี้ยงเบิ่งสิเป็นจั่งใดก็ ก็ถ้าเบิ่งนำกันหั้นแหละพี่น้องสาวบิวก็สิให้เบิ่งตลอดหั้นแหละเนาะอัปคลิปตลอดพี่น้อง <coughs> ก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องก็คือสปอนเซอร์เพิ่นให้สาวบิวเลี้ยงเนาะว่าสิเป็นจั่งใดก็พู้นแหละพี่น้องบัตรขายพู้นแหละเนาะเพิ่นว่าสามเดือนก็จะขายออกพี่น้องก็เฮาก็ได้เดือนหนึ่งเนาะยังอีกสองเดือนก็ได้ขายออกแล้วพี่น้อง ก็สิเก็บแม่พันธุ์มันไว้ อ่าผสมพันธุ์เทียมอิหยังหั้นล่ะพี่น้องไว้เลี้ยงเอาลูกมันหั้นแหละเนาะ โอเคเด้อพี่น้องสาวบิวก็สิ พาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเจ็บตาตาสาวบิวคือแดงๆเนาะพี่น้องมันอยากลมๆเนาะมัน สาวบิวสิพาไปเบิ่ง หมูแล้วก็หัวอาหารเนาะพี่น้องแล้วก็หน้าที่สาวบิวดูดนั่นแหละ แดดพี่น้องเบิ่งดูนี่ แดดแดดเอาแท้เอาว่ะ พอเปิดโทรทัศน์ไปอ่ะอีกอ่ะ หมูตัวนี้ซาบิวปล่อยพี่น้อง หมูที่ว่าเพิ่น เพิ่นอันตอนแลมันใส่ลงหำให้หมูพันกันแต่ว่าซาบิวปล่อยมันออกมาเนาะบ่แพ้หมู ออกมาค่ะเป็ดไก่ก็ได้พี่น้องเป็ดที่ซาบิวซื้อมาใหญ่เบิดเลยนะนี่เด้พี่น้อง กินโคตรเก่งเลยเป็ดเก็บไข่อันนี้นะ อันน่ะไก่พันธุ์พี่น้องก็ใหญ่คือกันเนาะ เด็ก ไปหากินไปเลย เดี๋ยวใส่เบิ่งหัวอาหารที่สบิวซื้อมาพี่น้อง กินข้าวกับเพียงนะพ่อ
ก่อน หือ
<coughs> อีพ่อกินข้าวผู้เดียว นี่ อันนี้เจ้าจะผสมลายได้พอจานเดียวเด้อนี่หัวอาหารตัวนี้ เด้พี่น้อง ไปซื้อมาเมื่อวานนี้สาวกระสอบ ก็สิเป็นของไทยพี่น้อง ลองเลี้ยงเบิ่งใส่หัวอาหารตัวนี้ก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังใดทุกคนเลย เดือนหนึ่ง สาวกระสอบ สิกุ้มอยู่บ่ทุกคน อันนี้อาหารไก่ค่อยไก่พันค่อย สิเบิดแล้วยังน้อยหนึ่งไม่ได้ซื้อมาเมื่อวานเลย พอกินกับเพียงนะพอนะเจ้า
เจ็บปลาแห้ง
พอกินข้าวกับเจียวปลาแห้งผู้เดียวพี่น้อง มันกินข้าวกับเจียวปลาแห้ง ฉันเอิญนี่เต็มมาปิ๊บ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  คนก็มาเลยทุกคน อันนี้จะเป็นพวกเป็ดที่เป็ดอันนั้นเป็ดบ้านเลยพี่น้อง นี่พี่น้องนะให้ที่สบิวดุดให้ปลาขึ้นมาลิ้นได้ทุกคน พูดเลยสุดพูด อันนี้ คือเจาะแล้วพี่น้องเจาะคันนองเลยเนาะ ทะลุฮอดนองแล้วพี่น้องก็คือพ้นตกนี่ก็น้ำให้หน้ากระไรเขาให้มันเต็มมาแหละ แล้วก็ปลาก็ขึ้นมาลิ่น อยู่เทิงพี่น้องให้มันใหญ่ไวๆเนาะเพราะว่าปลาสองสามปีแล้วยังบ่ใหญ่อยู่ก็เลยขวดนองพี่น้อง วาย หมูลาด นี่พี่น้องหมูชาบิวที่ได้ลูกนั่นแหละ ลูกมันบ่ทันอันเป็ดไก่ก็เลยเอาเข้ามาขังกับแม่มันพี่น้องเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วบ่ทันนั่น บ่ทันอัน เกลือหมูแล้วก็บ่ทันเป็ดทันไก่พี่น้องกินบ่ทันหมูเนาะ หมูนี่น้อยกินบ่ทันแล้วก็จ่อยตายพี่น้องตายห้าตายสี่บ่ แม่นแหละหมูสิบบ่แม่นหมูสิบโตบ่ หมูสิบโตตายสี่ ยังหก ตายห้ายังห้าตัวนี้ อ่ะหมูห้าโตนะพี่น้อง เกลืออยู่คู่มือก็บ่ได้งับเนี่ย สบิวก็บ่ได้ขายพี่น้องเลี้ยงเองเนาะไว้เลี้ยงเองนี่นี่เข้ามานี่ คันไก่เข้ามานี่ก็สิเซ็ตอีแล้วนี่เซ็ต ทีมงานเพิ่นแล้วค่ะ เออ เสียงคนป่าก็ป่าใส่แนมหาก็บ่เห็นพี่น้อง นี่ อืมทีมงานนี่นี่จะได้ก็กินข้าวกินเพิ่นอีแล้วนี่ เมื่อวานนี้มันก็คอยบ่อยู่พี่น้องเมื่อวานนี้ คอยไปวัดเมื่อวานนี้เนาะวันศีลนั่นแหละคอยไปวัดมา อันคนไก่ก้องอยู่มันกินโอ้ ทีมงานตัวนี้กินไก่เลยพี่น้องเอ้ยให้กว่าพี่บอกมาโลด นอนอุลุยอิเล่อยู่แล้วกินอิ่มเฮ้ย อาบน้ำเรียบร้อยเลย มันก็คนไก่นี่ นี่ทีมงานตัวนี้กินอิ่มเหรอ นอนเออเออนี่แหละพัดอยากแล้วก็ อันดับหนึ่งทุกคนเลย โอ้ห้างฮีมันก็ออกไปที่แรกว่าสิเห็ดห้างปูนเลยเห็ดนำประทานพี่น้อง หากได้เดือนหนึ่ง พี่น้องว่าใหญ่อยู่บ่เนาะพี่น้องเดือนหนึ่งเนาะพวกเอเล่ โอ้ แต่พวกนี้บ่เห็ดเป็ดเห็ดไก่ได้พี่น้องแต่ตัวพวกดำๆมันค่ะโอ้ยกินไก่ข่อยเบิดหลายโตเลยไก่พันธุ์ข่อยกะสองสามโตแล้วมั้ง ให้ได้หาข่าวไปอีแหละไก่พันธุ์ตัวนั้นก็เซ็ตเพิ่นเลยค่ะ เชื่อ โอ้ยเป็นกระต่ายอีแหละ พี่ขอเราบ่อยู่เทื่อเราขึ้นงานโคกเลย เพิ่นก็เซ็ตแหละ สิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยจะลุ้นนำกันหั้นแหละสบิวก็ลองเลี้ยงเบิ่งเนาะ โตหนึ่งเดือน ก็บ่ได้ซักยาเม็ดตามินให้มันซ้ำพี่น้อง บาดหวีดบ่ได้ขึ้นโคมกัน กินอิ่มแล้วก็นอนนี่ นอนคอกก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลองเลี้ยงเบิ่งดีกว่าเฮานั่งอยู่ซื่อๆเนาะ ได้บ่ได้ก็บ่จักกับพี่น้องเอาเงินใส่นี่แหละเนาะ นี่เด้พี่น้อง บนนะ น้ำไหลน้ำล้างขี้หมูเลย โอ้งัวเขาก็ได้มะม่วงกระโดกเลยพี่น้องนี่เด้ขวดออกไงพี่น้อง ขวดให้น้ำเข้าหนองเนาะแล้วก็ให้ปลาขึ้นมาลิ้นได้หั่นแหละให้ปลามันใหญ่ไวๆพี่น้อง จะได้ดูดขายเนาะอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ขวดให้เพิ่นขวดเอาให้นี่เด้นี่ขวดขึ้นให้นา ให้ปลาขึ้นมาลิ้น ก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อที่พี่น้องให้เพิ่นก็สิซื้ออาหารเมื่อวานนี้ซาวกระสอบเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อสบิวก็ดีใจเนาะพี่น้องที่ก็ มีผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวเฮาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนาะพี่น้องเด้ สาวน่ะก็เอ็ดอุจูดอยู่พุ่น <laughs> เพิ่นยังบ่อยากค่ะเพิ่นอยากเพิ่นฮ้องกวกๆเลยทุกคนเอ้ย โอ้ยออกมาจนมันกินได้ดินะ มันเห็นเลยค่ะ ออกแน่ ฮะดิฮะดิฮะดิ <coughs> ออก พวกนี้บ่ได้ฮู้แล้วมันกินเจ้ารู้ได้นี่พวกเอเล่เอเลอนี่ พวกนี้เบิ่งหนึ่งกับโบตู้พี่น้องแต่ว่ามันยาวเนาะ อืมนอนก็จะแดงเลยนอนครูก็ลอย โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ลูกๆค่อยนะ นอน เอเล่อยู่พี่น้อง